สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ และตอนนี้เราพาเพื่อนๆมาที่วัดอมรินทราราม ที่จังหวัด Ratchaburi กันค่ะ และที่นี่นะคะ ก็เป็นที่ที่มีพระพุทธรูปสำคัญ ซึ่งมีอายุกว่า สองร้อย ปีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ วัดนี้นะคะ มีอีกชื่อหนึ่งนอกจากชื่อวัดอมรินทรารามแล้วก็คือวัดตาลค่ะ สันนิษฐานว่าสร้างราวๆปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยพระยาวงศาสุรศักดิ์ ท่านเป็นพ่อเมือง Ratchaburi คนที่สองนะคะ เดิมชาวบ้านก็จะเรียกวัดแห่งนี้ว่าวัดตาลอย่างที่พูดถึงเมื่อสักครู่นะคะ เพราะว่าสถานที่ริมแม่น้ำแห่งนี้เนี่ยเป็นแหล่งค้าขายน้ำตาลของจังหวัดค่ะ สิ่งที่ไม่ควรพลาดนะคะ ก็คือตรงหน้าเราเลยค่ะ ก็คือพระพุทธรูปสีขาวนะคะ หันหลังชนกันประดิษฐานอยู่ในวิหารนามว่าหลวงพ่ออมรินทราเมศ ว่ากันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ อันนี้นะคะก็คือหลวงพ่ออมรินทราเวศนะคะ ก็ใครที่จะมารับราชการที่นี่ก็ต้องมาสักการะบอกกล่าวท่านค่ะ แล้วนอกจากนี้ภายในวัดนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่อโต หลวงพ่อโสธร ซึ่งจำลองขนาดมานะคะ แล้วก็อยู่ที่ริมแม่น้ำค่ะ วัดมีความสะอาดสะอ้าน แล้วก็มีที่จอดรถเยอะพอสมควรนะคะ ใครว่างก็แวะไปด้วยนะคะ Ratchaburi นะคะ เป็นจังหวัดที่มีวัดหลายวัดเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะนำเสนอไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็วัดนี้ก็ไม่อยู่ไกลจากตัวเมืองเลยค่ะ ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆ ถ้าได้แวะไปฝั่งนี้นะคะ ก็คือวัดอมรินทราราม Ratchaburi ค่ะ และนี่ก็คือสมเด็จโตนะคะ ที่บอกว่าเป็นองค์ใหญ่ที่อยู่ริมน้ำค่ะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็เป็นหลวงพ่อโสธรค่ะ วิวก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ก่อนจากไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่วัดหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ